สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Day รันเวย์ สุขภาพ เราจะนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วสู่การปฏิบัติได้มาส่งถึงที่บ้านท่านทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงที่ช่องเก้า MCOT HD แล้ววันนี้ผมอยู่กับน้องปอ น้องปอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สง่าสวัสดีค่ะคุณผู้ชม นอกเหนือจากชมที่บ้านแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังชมสามารถคุณผู้ชมยังสามารถชมผ่านมือถือหรือว่าแท็บเล็ตได้ด้วยง่ายสะดวกออนไลน์มาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่ผ่าน Facebook เก้า MCOT นะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถส่งคำถามเข้ามาพูดคุยได้ รวมไปถึงยังสามารถร่วมกิจกรรมเพื่อรับเสื้อลมหายใจเดียวกันได้ด้วย ไปชมกติกาพร้อมกันเลยค่ะ
ร่วมถามคำถามสุขภาพในรายการ Healthy Day รันเวย์ สุขภาพ พร้อมแชร์ไลฟ์จากแฟนเพจ เก้า MCOT มีสิทธิ์รับเสื้อลมหายใจเดียวกัน
น้องปอเสื้อสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปชมเสื้อสวยผมจะบอกว่าวันนี้ท่านได้รับข้อมูลข่าวสารที่แชร์มาทางโซเชียลมีเดียกันเยอะก่อนที่โควิดจะมาด้วยซ้ำไป
<laughs> จริงอยากได้มากค่ะ อืม
บอกว่ากินอาหารเป็นกรดเป็นด่างกินเข้าไปแล้วมันจะไปฆ่าเชื้อโควิด
ค่ะ
น้ำด่างซื้อกันกินกันมากมาย วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับว่าอาหารกรดอาหารด่าง ความเป็นกรดเป็นด่าง มันมีผลต่อสุขภาพอย่างไร แล้วอาหารกรดและอาหารด่างแยกกันออกได้ไหม วันนี้
อืม
เรามีนักโภชนาการชำนาญการพิเศษจากสำนักโภชนาการกรมอนามัยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์วสุนทรีเสรีสุชาตินั่งอยู่กับเราแล้วไม่ยอมซูมเลยมาโชว์ความสวยของเธออยู่กับเราแล้ว แต่จริงๆแล้วเธอเป็นแขกเราแล้วแขกจริงๆเพราะว่าชื่อเล่นชื่อแขก สวัสดีครับอาจารย์แขก
สวัสดีค่ะอาจารย์แขก
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แขกน่ารักมากชื่อแขกด้วย
เออใช่
ค่ะวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ เกี่ยวกับอาหารที่เราทานอยู่ทุกวันนี้ว่าเราทานเนี่ยกรดเยอะไปหรือเปล่าหรือว่าด่างเยอะไปหรือเปล่าก่อนอื่นเนี่ยต้องถามอาจารย์แขกเลยค่ะว่าความเป็นอาหารกรดด่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรแล้วอาหารชนิดไหนเป็นกรดอาหารชนิดไหนเป็นด่างค่ะ
อืม อืม ใช่
ค่ะ ค่ะก็การที่เราจะดูว่าอาหารชนิดไหนเป็นกรดเป็นด่าง เราจะมีตัวรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือกรดคือด่าง เราจะมีค่าตัวหนึ่งอะค่ะ
เออ
ค่ะ
ที่เรียกว่าเรียกว่าค่า pH นะคะ
พี เอช
P P แล้วก็ H นะฮะ
ตัว H ค่ะ P ตัวเล็กแล้วก็
มันมันย่อมาจากอะไรอาจารย์แขก
H ตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ ถ้า
อืม
จริงๆแล้ว P เนี่ยมันย่อมา pH เนี่ยย่อมาจาก อ่า positive potential หรือว่า power
อ๋อ
of hydrogen นะคะ
ตัว S นี่แสดงว่าไฮโดรเจนละ
อิออน ไฮโดรเจนอิออนบวกค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ง่ายๆนะคะคือเขาจะมีค่าที่วัดอยู่ที่ช่วงศูนย์ถึงสิบสี่นะคะ
ศูนย์จำตัวเลขไว้ครับท่านผู้ชมศูนย์ถึงสิบสี่ครับ
ศูนย์ถึงสิบสี่นะคะ
ค่ะ
คือถ้า pH ที่กลางๆคืออยู่ที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นน้ำเนาะถ้าน้อยกว่าเจ็ดลงมาถึงศูนย์เรียกว่าเป็นกรด
อ่า อ่
นะคะ
ค่ะ
า
ถ้ามากกว่าเจ็ดจะเรียกว่าเป็นด่างค่ะอาจารย์
เป็นด่างถ้าเจ็ดถึงสิบสี่เป็นด่าง
โอเค เป็นด่าง
ถ้าเจ็ดถึงศูนย์
เป็นกรด
เป็นกรดเพราะน้อยกว่า
เป็นกรดแต่น้ำจะอยู่ตรงกลางๆน้องปอจำคำนี้ไว้น้ำอยู่ตรงกลาง
ตรงกลาง น้ำน้ำเปล่าน้ำเปล่าคือ
กลางเนี่ยมันประมาณไหนคะ
ๆน้ำเปล่า
เลขเจ็ดค่ะเลขเจ็ดค่ะ
เออนี่นี่คืออะไรฮะเนี่ยบนอยู่บนจอ
นะ เจ็ด มีรูปโชว์ด้วย
อ่ะข้างบนนี้โชว์ให้เห็นว่าสี่อ่าหนึ่งถึงศูนย์ถึงสิบสี่อะค่ะแล้วก็จะมีตัวว่า
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีแดงๆแต่สีเขียวคือตรงกลางเลขเจ็ดเห็นไหมคะ
อ่า
แล้วก็เหลืองลงมาจนถึงส้มแล้วก็แดงนั่นคือ
อืม ค่ะ
เป็นกรดนะคะ
ทุกเมนูฝั่งนี้เป็นกรดหมด
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็สีเขียวเข้มเป็นถึงสีน้ำเงินมันตรงสุดคือม่วงคือสิบสี่นี่
เลยค่ะ
ครับ
คือเป็นด่างเขาแทนสีเพื่อให้ชัด
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า alkaline เนาะ
อาหาร alkaline diet
แล้วพอกดแล้วภาษาอังกฤษบอกว่า acid นะฮะ
acid
ใช่ค่ะนะคะตัวนี้
อืม แล้วตัวสีเขียวที่อาจารย์แขกบอกเมื่อสักครู่นั้นคือน้ำดื่ม
น้ำดื่มน้ำดื่มน้ำเปล่าธรรมดา
จับตาดูนะฮะสีเขียวคือน้ำดื่มแล้วทำไมต้องมีน้ำด่างบางคนในห้องนี้กินน้ำด่างครับจะขอกระซิบบอก
โอเค ปอก็กินค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาขอความรู้อาจารย์แขกเพิ่มว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรควรทานหรือเปล่า
ใช่อืม อ่ะตอนนี้อาจารย์แขกพอเรารู้คำว่า
ค่ะ
pH ความเป็นกรดเป็นด่างแล้วคุณผู้ชมอยากรู้เหลือเกินครับว่าแล้วยังไงต่อว่าอาหารชนิดไหนเป็นกรดอาหารชนิดไหนเป็นด่างอาจารย์แขก
อืม
ค่ะ
จะเอามาพูดให้เราฟังอย่างจัดจะเลยครับ
ค่ะเนาะคราวนี้อาหารที่เป็นกรดเราก็มองว่ากรดเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะออกรสเปรี้ยวเนาะ มีรสเปรี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยคะถ้าเป็นตัวอาหารเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นพวกส้มพวกที่มีรสเปรี้ยวนะคะพวกนี้
อันนี้คือเป็นกรด
เป็นกรดนะคะถ้าไม่มีรสพวกก็จะอยู่ที่เป็นด่างตามความเข้าใจแต่มันจะต้องมีการดูเอาเราดูตัวอย่างถ้าเป็นอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อ่ะขอดูตัวอย่างหน่อยครับทีมงาน
ตัวอย่างอาหารที่มันมันเป็นเป็นเป็นกรดนะคะ
เอาเอาเป็นกรดก่อน
เอาเป็นกรดนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่ไขมันสูง
เป็นกรดในตอนแรก
อื
อืม
นะคะเป็นอาหารที่มีไขมันสูงพวกเครื่องปรุงรส
ม
ค่ะ
ต่างๆอาหารแปรรูปนะคะเครื่องดื่มรสหวานเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพวกอาหารแปรรูปพวกเนื้อสัตว์ที่เป็นกรดนะคะพวกเนื้อสัตว์ทุกชนิดเป็นกรดอยู่แล้วค่ะนะคะ
ครับ พวกนี้เป็นกรด โอ้ ฮะ
อันนี้พวกน้ำอัดลมน้ำหวานน้ำตาลใช่ค่ะ
อะไรพวกหวานหวานและอะไรพวกเป็นเนื้อเนื้อสัตว์สัตว์เนี่ยจะเป็นเป็น
หรือ
นม
กรดอืม
นมและผลิตภัณฑ์นมพวกเนยพวกอะไร
อ๋อนมด้วย
นมก็เป็นกรด
อย่างเงี้ย ใช่ค่ะพวกผลิตภัณฑ์นมใช่ค่ะใช่ค่ะ
พวกนมพวกเนยพวกชีส อืม
นะคะอ่านี่
อันนี้น้ำปงน้ำปลาซอสซีอิ๊ว
ซีอิ๊วเป็นหมดเลยค่ะนะพวกเครื่องปรุงรสต่างๆอันนี้เนื้อสัตว์ค่ะเนื้อไก่พวกเนื้อคือหนึ่งยกตัวอย่างให้เห็นนะเนื้อทุกอย่างเลยอะค่ะ
โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ครับ
อ่าค่ะ
นะคะเนื้อปลาเนื้ออะไรเป็นหมด
อืม
อืม
เลยค่ะนะคะตัวนี้
ค่ะ
เออ
สรุปแล้วถ้าเราเอาอาหารพวกนี้ไปทำเป็นเมนูใดก็แล้วแต่เมนูนั้นก็จะต้องเป็นกรดซะส่วนมากนะฮะ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ถ้าจะ
แต่
แต่เวลาเราดื่มนมเรากินปลามันก็เป็นกรดเนื้อสัตว์ใช้
เป็นอย่างนั้น ค่ะ อ่า
อืม
น้ำปลาซีอิ๊วซอสทั้งหลายก็จะเป็นกรด
ก็เป็นกรด รวมถึงพวกเครื่องปรุงรสต่างๆด้วยค่ะอาจารย์พวกผงชูรสผง
อืม
ผงอร่อยทั้งหลายแหละเอางี้แล้วกันเป็น
เออ
อืม
กรดนะคะ
ค่ะ
เอออาหารกรดนี่นะมักจะอร่อยนะน้องปอ
ใช่ใช่
ใช่แต่แต่
<laughs> ดูท่าทาง
อาหาร
จริงๆ
แล้ว
มัน
แล้ว
เออ
ไม่ไม่ใช่ว่าทุกเมนูเนอะที่เป็นโทษ
อ้าวตอนนี้มาอยู่ดูตัวอย่างอาหารด่าง
อืมอาหารด่างบ้างค่ะ
ค่ะ อ่าตัวอย่างอาหารด่างนะคะเอออาจจะคิดไม่ถึงกันเนาะก็คือพวกผักผลไม้นะคะ
เออ
อืม
อาหารด่างคือผักผลไม้
ค่ะ
อันนี้ยังเป็นอาหารมาแล้วอาหารด่าง
ใช่ ผักผลไม้
เอาว่าอาหารด่างไม่ใช่ใบด่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นส่วนประกอบ
<laughs> มันมีค่าพี เอช
ค่ะเป็นค่าพี
เด็กหญิงปออาหารด่างความเป็นด่าง
เอช
พี เอช เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ด่างนี่ พี เอช ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบสี่ ค่ะ
เก่งมาก
อ่ามากกว่ามากมากมากกว่าเจ็ดค่ะน้องปอ
ขอขอเสื้อลมหายใจเดียวกันด้วยค่ะ
มากกว่าเจ็ดนะคะ
ค่ะ
นี่
ค่ะนี่ผลผลไม้คือผล
ตัวอย่างผลไม้
อืม
ไม้นะคะที่จะเป็นด่างเนาะแล้วก็พวกอ่าสมุนไพร
ค่ะ
โอ้โหนี่แหละ
เห็นไหมคะขิงข่า
โห
ที่ลือกันเหลือ
กระชายตรงนี้
กระชาย
เกินกระชาย
เลย
ขิง
ขาวขิง
นะคะขิงข่าตะไคร้นะคะแล้วก็พวกถั่วเมล็ด
โอ้ถั่วเมล็ดแห้ง
ถั่ว
แห้งด้วยค่ะพวก
ค่ะ
พวกธัญพืชทั้งเมล็ดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
จัดอยู่ในกลุ่มนี้เลยนะคะแล้วก็พวกชาสมุนไพรชาเขียวชาอูหลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะจัด
อืม เป็นด่าง
ค่ะ
เป็นด่างค่ะ
อืม
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยปอเคยได้ยินว่าอย่างเมื่อกี้จำพวกอาหารที่เป็นกรดนะคะอาจารย์สง่าอาจารย์แขกบางชนิดเนี่ยมันกินแล้วมันเป็นด่างใช่ไหมคะอาจารย์แขก
ค่ะ อ่า
อย่างเช่นน้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงความ
ใช่
ทำไม
เปรี้ยว
ความเปรี้ยวความเปรี้ยวของมันเมื่อเรากิน
เออมันมันเปรี้ยวมันควรจะเป็นกรด
ค่ะ
ยังไงอาจารย์แขกตรงนี้สับสนไหม
เนาะ ก็คือคืออย่างนี้อาจอาจจะมีการสับสนนะว่าเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมบอกว่าผักผลไม้ผลไม้รสเปรี้ยวทำไมไปอยู่จัดอยู่เป็นด่าง
อืม ค่ะ
เออ
อันนี้คือเราจัดในกลุ่มที่เวลากินเข้าไปในร่างกายแล้ว
ใช่
เออ
อืม
ร่างกายก็ไปผ่านกระบวนการต่างๆตั้งแต่ ปากผ่านไปจนถึงลำกระเพาะ
ค่ะ
นะคะซึ่งจะมีทั้งเป็นกระเพาะนี่จะเป็นกรดสูงในการที่จะช่วยย่อยอาหารในร่างกายของเรานะคะแล้วก็ผ่านลงไปจนถึงลำไส้
ครับ
อันนี้อาหารก็จะเป็นด่างเพื่อดูดซึมแล้วเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ อ๋อพอถึงลำไส้มันจะเปลี่ยน
ร่างกายเราคือจะ ติดไปทางด่างมากกว่ากรด
ค่ะ
นะคะสภาพของร่างกายถ้ามีอะไรที่ไม่สมดุลให้ร่างกายเกิดมีความเป็นกรดมากขึ้นร่างกายก็
อืม ฮะ
อืมค่ะ
ต้องทำทุกอย่างปรับสภาพให้ร่างกายเป็นด่างถึงจะอยู่ได้ค่ะ
อ
เพราะงั้น
แสดงว่า
ืมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรากินอะไรเข้าไปแล้วในร่างกายมันจะมีกลไกที่จะทำให้ความเป็นกรดเป็นด่างเกิดความสมดุลกัน
ร่างกายเป็นด่างดีกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืมค่ะ อ๋ออย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่างความสงสัยตัวเองว่าทานน้ำมะนาวมันจะเป็นกรดเยอะหรือเปล่าแต่จริงๆทานน้ำมะนาวแล้วพอกระบวนการในร่างกายไปถึงลำไส้ปุ๊บน้ำมะนาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากกรดเป็นด่าง
อืมอืม
ค่ะ
ถูกต้อง
โอเคค่ะทานต่อ
และส่วนไหนของอวัยวะร่างกายของคนเราที่กินอาหารเข้าไปแล้วมันจะเปลี่ยนสมมุติกินกรดเข้าไปแล้วมันจะค่อยๆปรับไปเป็นด่างมันอยู่มันมันมี
ค่ะ อืม
มัน
กลไกตรงนี้อย่างไรอาจารย์แขก
มันมีตั้งตั้งแต่ตรงลิ้นนะคะตรงตรงน้ำ
โอ้ลิ้นเลยเหรอ
ค่ะ
น้ำลายอ่ะพูดผิดน้ำลายตรงช่องปากเราจะจะมีกระบวนการที่ย่อยเพราะเราต้องเคี้ยวใช่ไหมคะต้องผ่านการ
ว้าวน้ำ ฮะ
ค่ะ
เคี้ยวการกลืนแล้วก็กลืนเข้าไปผ่านอ่า กระเพาะตัวลำไส้นะคะจะเป็นเป็นจะเป็นด่างจะทำให้อาหารเป็นด่างอย่างเดียวนอกนั้นก็จะเป็นเป็นเป็นกรดกรดกรดที่ไม่ไม่ไม่แรงตรง
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงลำไส้ก็จะเป็นกรดด่างอ่อนๆที่กรดเยอะมากที่สุดก็คือตรงกระเพาะอาหารเพื่อจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ย่อยอะค่ะ
ย่อยค่ะ
นะจะเป็นกรดเยอะที่สุดนะคะ
แสดงว่าอาหารที่เรากินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นอาหารกรดหรืออาหารด่างเยอะเนี่ยพอมาถึงตัวกระเพาะแล้วเนี่ย เอ่อกระเพาะมันจะสร้างกลไกโดยธรรมชาติขึ้นมา
ใช่เขาจะมีหลังกรดเกลือเพื่อ
อืม
อ๋อ
เพื่อเพื่อเพื่อย่อยเพื่อเมื่อย่อยอาหารได้คือมันต้องผ่านที่ปากด้วยนะต้องเคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะ
อ่า
ถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดกระเพาะก็ทำงานหนักนะคะมันก็มันก็จะทำให้ย่อยไม่ละเอียดเมื่อไปถึงลำไส้ที่จะปรับให้มันเป็นเป็นด่างเพื่อจะดูดซึมมันก็จะน้อย
อืม
มันจะน้อยลงค่ะ
หน่อยใช่นะคะ
อย่างนี้ร่างกายเราเนี่ยจริงๆแล้วมีความเป็นด่างจะดีกว่ากรดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีมีคุณ เป็นด่างส่วนใหญ่เพราะว่าค่าอย่างค่าของเลือดในร่างกายเราจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า ค่าแคบมากจะติดไปทางด่าง
อืมค่ะ อ
อ๋อจะค่อนไปทาง
นะคะ
ื
ด่าง
ค่อยไปทางด่าง
มเจ็ดอัพ
แต่ไม่ถึงกับสุดโต่งมาก
ค่ะ
ไม่ใช่จะอยู่ประมาณนี้ถ้าเกิด
ที่จะเป็นด่างจ๋า
ใช่ถ้าด่างมากไปร่างกายก็อยู่ไม่ได้ถ้าเป็นกรดมากไป
ถูก
โอ้โห
เซลล์ร่างกายก็ไม่ได้เราก็ตายอ่ะ ไม่สามารถ
เป็นเลนส์ที่แบบเล็กมากเลยเนาะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่แคบมากนิดเดียว
ค่ะ
เพราะว่ากว่าจะเป็นด่างได้สุดสุดโต่งมันคือสิบสี่
ค่ะ
สิบสี่
แต่นี้มันแค่เจ็ดกว่าๆเอง
สิบสี่ ใช่ยังไม่ถึงแปดด้วย
เจ็ดจุดสาม
นี่แหละคือครับคุณผู้ชมครับนี่คือความเป็นธรรมชาติที่เขาจะปรับตัวให้กับที่เรากินอะไรเข้าไปแล้วมันให้เกิดความสมดุลแต่นี้อาจารย์แขกสำคัญมากๆเลยที่ผมถูกถามมากที่สุดก็คือว่าแล้วเราจะเอาความเป็นกรดเป็นด่างในอาหารเนี่ยมาสู่การปฏิบัติได้อย่างไรว่าพอกินเข้าไปแล้วให้ร่างกายมันสมดุลระหว่างกรดกับด่างอาจารย์ยกตัวอย่างเลยกินยังไง
เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆเรามีคำแนะนำเนาะว่าเราจะกินอาหาร นอกจากห้าหมู่และ
เออ
นะเรามีห้าหมู่
ห้าหมู่นี่ของตายอยู่แล้วอืม
ใช่นะคะเราจะกินปริมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะเราก็มีธงโภชนาการนะคะธงโภชนาการ
อ่าธงโภชนาการเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจอธงโภชนาการหน้าตาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ นะคะตัวธงโภชนาการนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราจะกินอาหารในปริมาณเท่าไหร่นะคะ
นะฮะ
อ
โดยื
ม
ตัวเป็นธงกลับหัวนะคะนะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะ ที่กว้างบนสุดใหญ่สุดก็คือเป็นกลุ่มข้าวแป้งอันนี้ให้
สีส้มเนี่ยนะ
คาร์โบไฮเดรต
พลังงานใช่ค่ะเป็นตัวให้พลังงานแล้วก็
อันนี้กินในปริมาณที่เยอะวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ใช่
แปดถึงสิบสองทัพพี
แปดถึงสิบสองนะคะคือแล้วแต่พลัง
มันขึ้นอยู่อะไรครับอาจารย์แขกใครจะกินแปดใครจะขึ้นสิบสอง
เพศ เพศ การใช้แรงงานการทำงานการเคลื่อนไหวนะคะ
โอ้โอเค เพศการใช้แรงงาน
ขึ้นอยู่กับ
ค่ะอายุอายุด้วยค่ะอายุด้วยนะคะ
อายุด้วยไหม อ่ะโอเคกินมากน้อย
การใช้
สามอย่าง
ต่างกัน
พลังงานอะเนาะค่ะ
เน้นหลากหลายนะคะ
เด็กหญิงปอกินประมาณเอ่อแปดทัพพีเอ่ออีตาสง่ากินประมาณสิบสองทัพพีเอ้ยไม่ใช่
ค่ะ ใช่เพราะเป็น ไม่ใช่ต้องเป็นแปดเท่ากันกับน้องเท่ากับน้องปอค่ะเพราะอาจารย์สง่าเนี่ยลดวัยมาเป็นผู้ที่แบบ
พี่สง่า
โอเค
เอ่อเหลืออีกไม่กี่ปีถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยี่สิบกว่า
ว้าว
ยังค่ะ
ปี
เอางั้นเลย
สี่สิบห้าเอง
อ่ะพอมาอันที่สองที่เป็นสีเขียวๆ
ค่ะ
ก็คือ
คือ
ผัก
ผักค่ะ
ค่ะ
นะคะเราจะแบ่งชั้นธงมาผักนะคะผักก็กินน้อยนะคะแต่ว่ามีเป็นทัพพีเราใช้ใช้ส่วนที่เป็น หน่วยตวงวัดเนาะแล้วก็เป็น
อ่ะ
ค่ะ
ผลไม้จะอยู่ชั้นเดียวกันแต่ว่าไม่ให้ทดแทนกันตามตามคำแนะนำของเราเราเพราะว่าผักผลไม้เนี่ยมันมีต่างกันนิดนึงคือผัก
ถูกต้อง
มีวิตามินและธาตุเหมือนกันแต่ผลไม้จะมีน้ำตาลมากกว่าผักนะคะถ้ากินผลไม้แทนผักก็จะได้เลย
ถูกต้อง ครับ อ่ะชั้นต่อมาเริ่มเล็กลงละ
ชั้นต่อมาเป็นเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์กลุ่มเนื้อสัตว์แล้วเราจะแยกค่ะกลุ่มเนื้อสัตว์ที่ให้โปรตีนนะคะเราจะ
โปรตีน
อ่า
แยกอาหารที่เป็นในกลุ่มเนื้อสัตว์คือนมออกมาต่างหาก
โอเค
เพราะว่าเพื่อให้ได้แหล่งของแคลเซียมค่ะตัวนี้
อืม
สรุปแล้ววันหนึ่งดื่มนมประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วนะฮะแล้วเนื้อสัตว์นี่ประมาณ
ค่ะ
หกถึงสิบสองช้อนกินข้าวนะฮะ
สิบสองช้อนกินข้าว ยกตัวอย่างเช่นไข่หนึ่งฟองเนี่ย
โอเค
นะคะก็คือสองช้อน
ไข่หนึ่งฟองนี่กี่ช้อนโต๊ะ
สองช้อนกินข้าวค่ะเทียบ
อ๋อสองช้อนกินข้าว
ก็ต้องกิน
ปลาทูตัวเล็ก
ช้อนโต๊ะ
สามสามฟอง
นะคะก็เท่ากับสองช้อนกินกินข้าวเหมือน
อ๋อโอเค
ค่ะ
กันนะคะปลาทูแมวอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ปลายธงเล็กๆเห็นไหมคะมันคือน้ำตาลน้ำมันเกลือ
ปลายสุดของธงคือ
ค่ะน้ำตาลน้ำมันเกลือตกเกลือมันถูกบัง
น้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถูก
ไปไหมคะ
อีกนิดหน่อย
บังถูกอาจารย์แขกนั่นแหละบังยกขึ้นหน่อยครับทีมงานครับ
ค่ะ
อ่านะคะ
เกลือนั่นมาแล้ว
น้ำตาลน้ำมันเกลือนะคะกินวันละน้อยซึ่งซึ่งสามตัวนี้เราก็มีตัวเลขให้เหมือนกัน
วัน อะไรเอ่ย
อ่าเราเราเราบอกทุกครั้งออกตลอดนะคะเลขนี้สามตัว
ค่ะ
หกหกหนึ่งจำไว้นะคะ
หวยเหรอครับ
หกหกหนึ่งนะคะ
หกหกหนึ่งสุขภาพดีค่ะ
งวดนี้
หวยสุขภาพ
หนึ่งหนึ่งนี่คือ
หก
อ่ะ
อ่าลองทายนะคะหกหกแรกคือน้ำมันหกที่
หกอ่ะ ไม่เกิน
คือน้ำมัน
สองคือน้ำตาลหนึ่งคือเกลือปริมาณคือช้อนชานะคะไม่ใช่ช้อนโต๊ะ
อ่ะ ใช่วันหนึ่งไม่เกิน
นะคะในหนึ่งวัน
ค่ะ
หกช้อนชาสำหรับ
ค่ะ
อ่า
น้ำตาลน้ำมันไม่เกิน
มัน
ค่ะ
หกช้อนชาเกลือไม่เกินหนึ่งช้อนชานะฮะ
ค่ะหรือว่าถ้าเป็นน้ำปลาซีอิ๊วก็ประมาณ
แล้ว
สามถึงสี่ ช้อนชา
อืม
อืม แล้วถ้าสมมติ
ต่อวัน
สมมติเราทานอาหารไม่สมดุลนะคะ อาจารย์แขก
อืม
อย่างเช่นเราทานกรดเยอะเกินไป ทานเนื้อสัตว์เยอะเกินไป
เออ
ค่ะ
เนื้อวัวอะไรแบบนี้ร่างกายเราจะส่งผลยังไงบ้างคะ
อือฮึ อ๋อเพราะว่า
นี่แหละ
อืม
จำได้ใช่ไหมคะพวกเนื้อสัตว์พวกนี้
เป็น
เป็นกรดนะคะเป็นกรดนะ
ใช่
อืมค่ะ
คะเพราะงั้นการกินในธงเนี่ยเห็นไหมคะปริมาณของเนื้อสัตว์จะอยู่ข้างล่างนิดเดียวข้างบนจะเป็นผักกับกลุ่มข้าวแป้งเยอะ
ใช่
ค่ะ
กว่าผักเนี่ยให้กินได้เยอะเพราะงั้น
อือฮึ
ค่ะ
ต้องกินให้ให้หลากหลายนะคะในปริมาณที่เหมาะสมเน้นถึงความหลากหลายด้วยนะคะหลากหลายในแต่ละชนิดของเขาที่อยู่ในชั้นนั้นๆ
อืม อืมค่ะ
เออแสดงว่าธงโภชนาการที่อาจารย์แขกโชว์เมื่อสักครู่ครับท่านผู้ฟังนะฮะมันเป็นตัวสะท้อนและเป็นตัวบอกท่านท่านผู้ชมนะฮะให้รู้ว่าการกินอาหารที่หลากหลายให้ได้สัดส่วนตามธงโภชนาการแล้วความเป็นกรดเป็นด่างไม่ต้องไปคำนึงถึงเลย
ค่ะ อื
ใช่ค่ะมันจะ
นะฮะ
มค่ะ
อยู่ในของ ตรงนี้เองแล้วค่ะ
แต่แต่จะบอกว่าในธงโภชนาการนี้มันบอกตัวหนึ่งก็คือครบห้าหมู่
ครบห้าหมู่
ถูกไหมอาจารย์แขก
ถูกค่ะถูกค่ะ
นะครับอ่ะ
ห้าหมู่
ค่ะ
เมื่อกี้คำถามน้องปอน่าสนใจมากถ้าจะ
ค่ะ
เรื่องน้ำด่าง
กินให้มันเกิดความสมดุล
ใช
ก็คือห่นึ่งแหละกินตามนี้นะอาจารย์แขกและทีนี้พอมาถึงเรื่องหนึ่งที่ลือกระฉ่อนกันมากเลยก็คือน้ำด่างอาจารย์แขกช่วยอธิบายนิดนึง
ค่ะ ค่ะนะ
จำเป็นไหมต้องดื่มน้ำด่างเพราะคนอยู่ซ้ายมืออาจารย์ก็ดื่ม
จะต้องบอกว่าน้ำที่ดีเราแนะนำคือน้ำเปล่าจำได้ไหมคะเมื่อ
หนูอะค่ะ
เออ
สไลด์แรกแผ่นแรก
ค่ะ
สีเขียว น้ำเปล่าอยู่ตรงกลางนะคะ คือจะมีค่าความเป็นกลาง
ค่ะ
ส่วนน้ำด่างก็จะมีค่าที่อยู่ที่มากกว่ามากกว่า
เจ็ดอัพ
เจ็ดก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
แปดจุดห้า
อ
เหมือนที่มีขายทั่วไปืมียี่ห้อหนึ่งเหมือนกันขึ้นเลย
มค่ะ
อันนั้นคือด่างนะคะ
ค่ะ
น้ำด่าง ถามว่าเออมันดีไหม ต้องบอกว่าถ้าถ้าฟังอย่างนี้แล้วนะ
อืม
กำลังมองว่าเรากินอาหารได้ตามธงโภชนาการตามแนะนำความหลากหลายแล้วดื่ม
อืมค่ะ
อืม
น้ำดื่มน้ำสะอาดเท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสริมด้วยน้ำ
อืม
ค่ะ
ด่างทำให้เปลืองเงิน
ใช่ผมจะถามคนที่ดื่มน้ำด่างอย่างน้องปอน้องปอใครบอกให้น้องปอดื่มน้ำด่างแล้วดื่มเพื่ออะไรเอา
ค่ะ อ่านอ่านข้อมูลมาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าในชีวิตประจำวันเนี้ย ปอกินกรดเยอะเกินไป แล้วรู้สึกว่ากรดเนี่ยมันมีโทษกับร่างกายก็เลยพยายามจะหา
อืม
balance ก็เลยแบบว่าดื่มน้ำด่างหรือว่าดื่มน้ำมะนาวอะไรแบบ
เออ
อ่าฮะแล้วน้อง
เนี้ย แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์สง่าอาจารย์แขกบอกว่าถ้าสมมติว่าเราทานอาหารให้มันสมดุลตามธง
เออ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยนะเราก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวช่วยค่ะ
ถูก
อืม
แต่จริงๆแล้วร่างกายเราก็ต้องมีความเป็นด่างใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คืออาหารมัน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 สามารถที่จะปรับได้
ควรจะมีความ อย่าง ค่ะ
คือยังไงถึงจะกินอาหารที่เป็นกรดเข้าไป ร่างกายก็จะไปปรับให้ เพียงแต่ว่าอย่างเช่นเนื้อสัตว์
อื ม
ถ้าเรากินเข้าไปมันจะผ่านกระบวนการย่อย
ค่ะ
มันก็จะมีของเสียออกมานะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อืมแล้วเราที่หนูได้ยินมาว่าที่ปอได้ยินมาว่าทานเนื้อสัตว์เยอะๆจะทำให้เกิดมะเร็งง่ายอันนี้
อ่า
อันนั้นอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับกรดกระด่างแล้วเนาะอาจารย์แขกมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะกินเนื้อสัตว์ใหญ่
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ เออมัน
ก็
เยอะ
เกี่ยวกับอะไรคะ
ก็คือว่าอย่างนี้ค่ะ คือเนื้อสัตว์มัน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 เกี่ยวนิดนึงว่าความที่ว่าเป็นเนื้อสัตว์พวกที่บอกว่ามันอยู่ในประเภทที่กรด
ๆโอเค
ค่ะ
ค่ะนะคะ เมื่อกินเข้าไปมากเราไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะพวกอาหารที่เป็นด่าง พวกผักผลไม้เสริมเข้ามากินแต่พวกนี้เข้ามา
อืม
มัน
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดร่างกายอ่ะไม่สมดุล
ค่ะ
ร่างกายก็จะไปปรับพยายามที่บอกว่าทำให้ร่างกายเป็นเป็นด่างให้มากที่สุด
ถูกต้อง
ก็จะไปดึงนู่นดึงนี่มา ก็ทำให้เกิดความ
อืม
ความผิด
เสีย
ค่ะ
ปกติไปแ
สมดุลขึ้น
ก็จะป่วยได้
ละที่สำคัญที่สุดน้องปอการ
แล้วทำให้เกิดโรค
ค่ะ
กินเนื้อสัตว์เยอะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับโปรตีนสูง
ใช
สูงเกิน
การได้รับโปรตีนจากเนื้อสัตว์สูงเนี่ยการเสียสมดุลอย่างที่อาจารย์แขกบอกมันก็
่
ค่ะ
นำพาไปสู่โรคต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือมะเร็ง
มะเร็ง
และเนื้อสัตว์มันจะมีไขมันสูงนะฮะไขมันสูงนำพาไปสู่มะเร็งได้เช่น
ค่ะ
นึกถึงเพลงอยากกินหมูกระทะ
เดียวกัน อาจารย์แขกสุดท้ายเลย
ค่ะ
เราเอาของดีไว้สุดท้าย
ค่ะ ใช่
พอโควิดระบาดมาปุ๊บพยายามจะเชื่อมโยงระหว่างความเป็นกรดเป็นด่างไปผูกโยงกับการต้านโควิดอาจารย์ช่วย
อืม
ค่ะ
อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง
คือคืออย่างนี้ค่ะ ตัวโควิดเองอ่ะมันไม่ได้เป็นกรดหรือเป็นด่าง มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่
ฟังไว้ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตัวโควิดไม่รู้จะตัวใหญ่หรือตัวเล็กไม่ได้เป็นกรดเป็นด่างในตัวของมันแต่
ค่ะ แต่มันมีสภาพถ้ามันเข้ามามันเจอสภาพที่เป็นเป็นกรดหรือด่างเขาจะอยู่ได้ในช่วง
อ๋อ
สี่ถึงสิบเอ็ด นี่จะอยู่มีชีวิตอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
อืม
ถ้าอยู่ในช่วงช่วงที่เป็นสภาวะกรดหรือด่างในช่วงเลนส์นี้ แต่ถ้า มากๆเป็นด่างมากๆไปถึงสิบสาม สิบสี่หรือหนึ่งหรือศูนย์เป็นกรด
ค่ะ
อ่า
เขาจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งวัน
อืม
อ๋อ
อื
ชีวิตที่เขามีอยู่เพราะงั้น
ด้วยเหตุผลนี้แหละ
ม
คนก็เลยภาวนาว่ากินด่างเยอะๆกินกรดเยอะๆเข้ามาจะทำให้โควิดอยู่ไปได้ซึ่งถ้าจากฟังตั้งแต่แรกแล้วมันไม่มีทางที่เราจะทำให้ร่างกายเราเป็นขนาดนั้น
อืม ค่ะ
ถูกต้อง
เราตายก่อนตายก่อนที่จะจะฆ่าโควิด
ตายก่อนที่คุณจะกินอาหารเข้าไปแล้วจะทำให้ตัวคุณเป็นด่างประมาณ
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ หรือเป็นกรดประมาณ
ใช่
โอ้โห
ใส่หน้ากากฉีดวัคซีนค่ะ <laughs> ค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้แขกของเราที่ชื่อแขก <laughs> ให้ความกระจ่างชัดในเรื่องนี้อย่างชัดเจนวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์แขกมากๆและอย่าลืมนะครับว่าความเป็นกรดเป็นด่างนั้นมันไม่ได้ไปบ่งบอกว่ากินเข้าไปแล้วร่างกายจะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นแต่ร่างกายของเขาสามารถปรับด้วยตัวของเขาเองกินอาหารครบห้าหมู่กินอาหารตามธงโภชนาการความเป็นกรดเป็นด่างของท่านก็จะเป็นธรรมชาติวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์แขกวสุนทรีเสรีชาติครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์แขกค่ะอย่างที่อาจารย์สง่าและอาจารย์แขกบอกนะคะธงสุขภาพวันนี้เราต้องปักไว้ในใจเลยทานอาหารให้สมดุลออกกำลังกายสม่ำเสมอพัก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วอย่าลืมว่าออกไปโดนแดดโดนวิตามินดีบ้างอันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักอัปเดตข่าวสารกันสักครู่ในช่วงเราอัพจับเทรนด์สุขภาพค่ะ
นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวนะครับว่าตามที่ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อโดยพบครับว่ามีประชาชนจากต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาฉีดเป็นจำนวนมากจนถึงปัจจุบันมียอดสะสม หนึ่งล้านสองแสนโดสดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกลดการเดินทางลดค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อรับวัคซีนเข็มที่สองจึงได้ให้ผู้ที่รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อตั้งแต่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถติดต่อฉีดเข็มที่สองได้ที่โรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลใกล้บ้านในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขตามความสมัครใจโดยนำใบนัดของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อไปยื่นติดต่อล่วงหน้าอย่างน้อย สอง สัปดาห์ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ให้หน่วยบริการในแต่ละจังหวัดรองรับการจัดบริการโดยให้รวบรวมรายชื่อผู้ที่ประสงค์รับวัคซีนเข็มที่สองที่โรงพยาบาลใกล้บ้านส่งมายังกรมควบคุมโรคเพื่อจัดสรรวัคซีนเข็มสองลงมายังหน่วยบริการเพื่อฉีดตามวันเวลาที่แจ้งนัดไว้กับประชาชนสำหรับผู้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือผู้ที่ไม่สะดวกเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนายังคงสามารถมารับวัคซีนเข็มที่สองได้ตามวันนัดเดิมที่สถานีกลางบางซื่อครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าผู้ป่วยสีเขียวซึ่งไม่แสดงอาการนั้น
อืม
ทำวิธี home isolation กันเยอะขึ้นมันเลยทำให้อัตราการครองเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลและศูนย์พักคอยนั้นเนี่ยมีจำนวนที่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นศูนย์พักคอยหลายแห่งก็เลยพยายามที่จะรับผู้ป่วยสีเหลืองเข้ามาอยู่ในเตียงซึ่งน่าดีใจมากๆเลยน้องปอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ รองปลัดกรุงเทพมหานครท่านได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอยที่วัดปทุมคงคาซึ่งหลังจากนี้นะคะ
อืม
ก็จะมีการจัดทำศูนย์พักคอยในเขตต่างๆ ห้าสิบ เขตเลยค่ะอาจารย์สง่ารวมทั้งสิ้น
โอ้โห
หกสิบสี่ แห่งนะ แล้วก็สามารถรองรับผู้ป่วยได้มากถึง แปดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เตียงเลยค่ะ
เยอะมากเลยเกือบทุกเขตเลยครับท่านผู้ชมครับในจำนวนนี้นะครับศูนย์พักคอยแปดแห่งจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เตียง
ค่ะ
จะถูกปรับเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยสีเหลืองนะน้องปอ
อืมแล้วถ้าผู้ป่วยสีเหลืองเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีการพิจารณาจัดตั้งโรงพยาบาลสนามหรือว่าปรับเปลี่ยนศูนย์พักคอยเดิมเนี่ยให้มีศักยภาพมากขึ้น
อืม
ให้กลายเป็นโรงพยาบาลสนามเลย จะได้ดูแลผู้ติดเชื้อหนักได้ทั่วถึงค่ะ
ข่าวแบบนี้เป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเลยน้องปอเนาะ
อืมแสดงว่า
แสดงว่า
อยู่อยู่บ้านเนี่ย home isolation เนี่ยก็สามารถดูแลตัวเองได้
เออใช่ และที่สำคัญที่สุดมันเป็นตัวบ่งบอกว่าโควิดนั้นมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแล้วอดใจนิดนึงครับท่านผู้ชมครับอดใจรอนิดนึง
ค่ะ ลุ้น ค่ะ
<laughs> น้องปอวันนี้วันอะไร
ค่ะ วันนี้วันอะไรอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ต้อง
แล้วแล้วแล้ว
ต้องดูรายการวันจันทร์นะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นเรื่องอัลไซเมอร์ค่ะอาจารย์สง่า
เอาเหรอ อาจารย์เริ่มเป็นแล้วเหรอ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเราบางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราเนี่ยมีภาวะความจำเลือนลางหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์เดี๋ยวอาจารย์ต้องติดตาม
เออ ครับ
<laughs> วันจันทร์หน้าค่ะเป็นเรื่องนี้นะคะแล้วใครเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้กระทบกับสมองอย่างเดียวแต่จริงๆเราไม่ใช่กระทบต่อสุขภาพมากมายเลยค่ะ
อืม ครับน่าสนใจมากๆเลยครับวันนี้เวลาหมดแล้วน้องปอ
อืม ค่ะ หมดอีกแล้วค่ะค่ะ
เราต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก
สิบหก สิบสอง นะคะรวมไปถึงบรรยากาศสวยๆจากสวนนงนุชด้วยค่ะ
แต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับวันศุกร์แล้วเราต้องกินอาหารอร่อยแต่ต้องชูสุขภาพด้วย
ถูก มีประโยชน์
เมนูสุขภาพดีคืออะไรเรามาดูกันครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ